ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ถ่ายรูปทั้งตัวเลยค่ะ เหนื่อยเหนื่อยเลยไปวัดด้วยนะ
ต้นไม้สวยเหมือนกันหมดแล้ว
เก้าแปด
เออจอม
แปดสี่ห้าห้าห้าเจ็ด
มันถ่ายที่เนี่ย
โทรไปได้เลยนะครับ
หกหมื่นแล้วแบ่งเป็นคนละสองหมื่นสี่หมื่นสองหมื่นที่นี่ที่ต้นต้นตลาดถ่ายไว้
เบอร์เจ้าหน้าที่
ไม่เกินอาทิตย์หน้านะใช้สี่หมื่นเอาไปแล้วที่ต้นช่วยกันก็มีกันแล้วเนี่ยช่วยกัน
ขอขอค่ะขอขออีกรูปหนึ่งค่ะ ขอรวมยูทูบเบอร์หน่อยค่ะกับลุงกับป้าค่ะ อีกรูปหนึ่งนะคะ
รวมทุกคนค่ะ
ค่ะเชิญ
ถ่ายรูปค่ะทุกคน
ถ่ายรูปค่ะเชิญค่ะมาค่ะ
แข็งอยู่ในวัดมีป่ะ
อันนี้ยูทูบเบอร์จาก
ไม่ไม่ทราบนะครับ
พี่โอ๊คเดินมานี่บ่อยๆทองหายนะ
ให้ตัวอย่างเงี้ยมันที่สอนจะต้องเดินแบบอย่างเงี้ย
บรรยากาศนะครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
พี่อุ๊บคุยอะไรเนาะคุยกับลุงพลป้าแตนน่าจะคุยงานกันครับ
เดี๋ยวจะไปฝากลูกชาย
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เขามาแจกอะไรไม่ได้
โฟกัสที่รองเท้าพี่อุ้มให้
เขาเขามาแจกที่ไม่ได้เขาแจกเสื้อเราไม่ได้
ที่หลังเหรอ
ไม่ได้ที่หลังแต่ว่า
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ซ้ายขวาเลยจ้า
ถ่ายรูปก็ได้เอาหมวกออกเอาหมวกออกมา
เออแล้วทำอย่างนี้
นั่งบ้างยืนบ้างก็ได้ค่ะ
อีเป๊ะนมที่
ก็
ยืนอ้อม
เตรียมตัวถ่ายรูปนะครับเตรียมตัวถ่ายรูป
แล้วก็นั่งส่วนหนึ่งแล้วก็ยืนข้างหลัง
ทำได้ไหม
เก้าอี้ออกมานิด
ได้ไหมทำได้ไหมน้องเมย์
แล้วยืน ล้อมข้างหลัง
ทำอย่างเงี้ย
ค่ะโอเคลุงป้านั่งจ้า
เอ็ม
สุดยอดพี่สุดยอดอื้อหือ
เดี๋ยวเขาคิวค่ะ
เท้าจิกเท้าจิก
ข้างเลย
ผมก็นั่งนี่ก็ได้
มันเป็นคู่บ่าวสาวเหรอ
ตัวเองอ้อมมาหน่อยค่ะตัวเอง
ครับเดี๋ยวเข้าครับ
อ้อมมาหน่อยค่ะ อ้อมมาทางนี้
รวมภาพรวมภาพ
ขวาค่ะ
รวมภาพอบอุ่นนะครับ
ป้าแตน
เกลียดมาก
ป้าแตน.